ตลอดเวลาที่เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เราจะได้พบกับเหล่านักผจญภัยผู้หลงไหลในความสวยงามของธรรมชาติที่ผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทํากิจกรรมของที่นี่ซึ่งเราเองก็ไม่พลาดช่วงเวลาดีๆกับโอกาสที่จะได้ดื่มด่าธรรมชาติอันสวยงามจึงขอพาทุกท่านออกเดินเท้าลัดเลาะไปตามกลาเซียหรือทานน้าแข็งอันยิ่งใหญ่จะน่าสนุกหรือสมบุกสมบันแค่ไหนออกไปลุยกันเลยครับมาแล้วครับกระเช้าของเรานะครับผมเชื่อว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องสวยแน่เลยฮะไปเลย เฮ้ย <Hey, S 2> อันนี้ดีนะปกติพอเราขึ้นกระเช้าเนี่ยเราจะไม่ได้นั่งครับอันนี้ได้นั่งแบบชมวิวแบบสวยๆเลยขึ้นมาแล้วครับมองเห็นวิวด้านล่างด้วยที่สำคัญคือจากตรงนี้คุณผู้ชมถ้าได้เห็นภาพนะผมไม่นึกไม่ออกเลยนะว่าผมจะเห็นมหาทานน้ำแข็งเนี่ยได้แบบกว้างขนาดไหนเพราะว่าดูจากเนี่ยดูสิฮนะ ฝั่งนี้ดูไม่มีกลาสเซียเลยแต่ฝั่งนู้นมีแน่นอนจากยอดเขาเออก็แปลกดีเหมือนกันครับว่าธรรมชาติเขาจะแบ่งโซนสัดส่วนได้ชัดเจนขนาดนี้เลยฮะเดี๋ยวองต้องลองไปดูครับดูให้เต็มตา ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับเรากำลังจะเดินขึ้นไปชมวิวพอยที่ไกด์ของเราเนี่ยบอกว่าจะได้เห็นกลาเซียแบบเต็มตาแบบใหญ่มากๆอยากรู้เหมือนกันครับว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนวันนี้ก็ขึ้นมาตอนแรกคิดว่าจะหนาวไม่หนาวครับร้อนครับร้อนเลยฮะดูสิฮะสบายสบายเลยแต่สองข้างทางเนี่ยผมสังเกตนะครับก็มันเป็นหินแบบหินแตกๆแบบหินก้อนใหญ่ๆครับ ซึ่งจากที่ผมเนี่ยอยู่เอาเรียกว่าเป็นเด็กน้อยอะอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยก็ไม่เคยเห็นไงก็พอขึ้นมาก็แบบเห็นความแตกต่างว่าเออกาเซียเนี่ยมันสูงกว่าเราเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ทำไมตรงนี้ไม่มีกาเซียปกคลุมครับแต่เป็นหินแบบอืมซึ่งผมว่ามันเป็นความแปลกของธรรมชาติที่มันสร้างสารรค์ทำให้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นครับชอบตรงนี้แหละ เหมือนภาพวาดเลยอะดูดิโอ้โหสวยมากครับไปไปไปดูใกล้ๆตรงตรงนู้นตรงตรงนูง้นคือเขาเป็นแนวแบบแนวกลาเซียยาวมาตั้งแต่แบบสุดขอบฟ้าตรงนู้นเลยครับดูดิเป็นแนวกลาเซียแบบเราเห็นใกล้มากครับเราไม่สามารถเดินลงไปได้นะแต่เห็นแค่นี้ก็แบบ เต็มตาแล้วครับแล้วเขาบอกว่าทุกๆ1ปีเนี่ยนะครับกลาเซียเนี่ยเขาจะละลายไปที่ประมาณ20เมตรครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละปีที่เรามาเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาก็จะค่อยๆละลายไปเรื่อยๆละลายไปเรื่อยๆครับ แต่ข้อมูลมาใหม่เพิ่มเติมครับเขาบอกว่าใน70ปีเนี่ยนะครับน้ำแข็งของอเลสอารีนาหรือว่าอเลสกาเซียตรงนี้เขาจะละลายหมดครับคุณผู้ชมครับ70ปีนะครับนี่คือถ้าเกิดว่าผมอายุ90เนี่ยเขาหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงชีวิตคนเนี่ยเราจะต้องรักษาเขาไว้ครับเรื่องของ Climate Change เรื่องของภาวะโลกร้อนเราควรจะต้องให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ที่สําคัญนะครับดูจากความยาวของเขาเริ่มต้นผมไม่รู้นะเริ่มต้นจากตรงนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเรามองไปถึงไกลสุดลูกขุกตาตรงนู้นยาวประมาณ20กิโลครับและมีอีกเพิ่มเติมคือถ้าคุณผู้ชมมองเป็นขาขาวตรงนู้นนะตรงล่องภูเขาตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าลึกลงไปเนี่ยนะครับ800เมตรครับใต้ทานน้ําแข็งลงไป800เมตรเพราะฉะนั้นแล้วถ้าละลายเนี่ยมวลมหาน้ำเนี่ยฮะมวลมหาของน้ำเนี่ยนะครับที่มันจะไหลลงไปสู่หมู่บ้านเนี่ยมันจะขนาดไหนครับ นี่แหละครับเพราฉ้แล้วเราต้องมาดูให้เห็นกับตาถึงความยิ่งใหญ่ของมรดกโลกที่เขาถูกจัดให้อยู่ในยูเนสโกนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อนะครับเราจะไฮกิ้งกันประมาณ3กิโลเพื่อที่จะไปอีกถึง1จุดหมายที่เราจะได้ไปดูกลาเซียกันนะครับนั่นก็คือมูสฟูแต่คุณผู้ชมเห็นด้านล่างผมไหมฮะทางไหนว่าทางนู้น เราจะเห็นด้านล่างนั้นนะครับผมเป็นทะเลสาบสีน้ำเงินครับตามชื่อเลยครับเขาชื่อว่าเบราเซ่แปลว่า blue l a สีน้ำเงินนั่นเองนะฮะมันก็ดูไกลเหมือนกันนะ3กิโลเนี่ยเราจะเดินลงไปเรื่อยๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเราขึ้นมาขนาดนี้เราก็ไปให้คุณผู้ชมได้แบบผจญภัยพร้อมกับพวกเรากันเลยดีกว่าครับไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับไป คุณเจสิก้านะครับเขาก็บอกว่าถ้าอยู่ตรงนี้เราสามารถถ่ายวิวของกลาเซียได้นะครับแต่ทางที่เราเดินจะต้องเดินไปฝั่งนู้นไปเราไปดูวิวเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่าเผื่อได้อีกหนึ่งมุมที่เราจะได้ถ่ายรูปสวยๆไปฝากคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมมายืนอยู่อีกหนึ่งจุดครับที่ถ่ายกลาเซียได้สวยมากครับด้านหลังคือแบบเห็นแบบทาน้ําแข็งยาวไกลสุดทุกหูทุกตาเลยครับแล้วก็มองไปด้านล่างเนี่ยโอ้โห เห็นแบบเทือเขาเต็ไมไปหมดสวยมากครับแต่ก็เหนื่อยมากเช่นกันนี่สินะคือการไฮกิ้งแบบร้อยเมตรยังไม่ถึง3กิโลเลยสำหรับเส้นทางไฮกิ้งที่อาเลตอารีนาเราก็จะเดินลัดเลาะไปตามเชือกเขาและทานน้ำแข็งโดยระหว่างทางก็จะมีโขดหินน้อยใหญ่เพื่อเราได้สัมผัสถึงการประจนภัยได้อย่างแท้จริงใครที่มาเที่ยวอย่าลืมเตรียมตัวมาให้พร้อมกันด้วยนะครับ เราเจอหนึ่งสัญลักษณ์นะครับที่ถ้าคุณมาไฮกิ้งเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางครับถ้าคุณเจอแบบนี้แปลว่าคุณไม่ได้หลงนะครับคุณมาคนเดียวเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเจอแบบนี้นะแต่ถ้าเดินไปแล้วอา้าวขาวแดงไปไหนนั่นแหละฮะหาทางออกให้ได้เลยครับตัวใครตัวมันแต่ตอนนี้เราเดินได้อยู่ครับตามเส้นทางนี้ไป โอเคครับตอนนี้ผมว่าน่าจะผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับที่เราเดินไฮกันลงมานะครับเรามาจากบนยอดตรงนู้นผมไม่เชื่อตัวเองเลยว่าผมจะแบบผ่านมาได้นะครับด้วยการไฮกิ้งนะฮะ<อ>แต่สังเกตไหมว่าผมต้องถอดแบบเสื้อกันหนาวตัวนอกออกแล้วฮะ <c oughs> เริ่มมีเหงื่อไปลุยกันต่อดีกว่าครับ มาสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็มีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากซื้อมากนะครับน่าจะซื้อตั้งแต่วันแรกที่เราเดินทางมาแล้วก็คือไม้ที่เขาใช้ไฮกิ้งนะครับเขาบอกว่ามันจะช่วยให้เราไฮกิ้งได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเหมือนแบบเราอะมีขาเพิ่มมา2ขาครับแต่ว่าเท่ากับกรุงเทพไปก็ไม่รู้ไปใช้ตอนไหนนะ หลังจากพิธีกรของเราเดินไปได้สักพักก็เริ่มสังเกตว่าสภาพแวดล้อมระหว่างเส้นทางไฮงเริ่มเปลี่ยนไปจากที่มีโขดหินก็เริ่มมีสีสันจากต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมทั่วพื้นที่ของเทือกเขาเติมเต็มความสวยงามของธรรมชาติให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเชื่อว่าการเดินทางในครั้งนี้คงเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนมากๆครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมนักท่องเที่ยวอ่ะเขาถึงชอบเดินไฮกิงกันที่สวิตเซอร์แลนด์คุณดูดิเส้นทางให้เรามามันมีทั้งคดเคี้ยวมันมีทั้งความลำบากมันมีทั้งความสวยงามของธรรมชาติเนี่ยครับเห็นต้นไม้เห็นแบบดอกไม้เพียบเลยอีกหนึ่งวิวพอยท์ครับนั่นคือมูสฟูครับ หายเหนื่อยครับคุ้มค่าคุ้มราคามากเพราะว่าเราได้เห็นกลาเซียกันอีก1มุมครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะจบที่ต้นทางที่ผมบอกไปว่ามันจะดูแห้งๆแต่เดินมาเรื่อยๆครับก็เห็นกันอีกเพียบเลยว่ามันยาวมาแล้วก็สามารถไหลไปถึงด้านนู้นครับสมแล้วครับที่เขาเนี่ยยาวประมาณ20กว่าโลสุดยอดจริงๆสระต,ตรงนี้ครับชื่อว่าเบราเซ้ครับ ทะเลสาบสีน้ำเงินฮะเห็นแบบทิวเขาเนี่ยตัดรีเฟกกับตัวของน้ำครับอย่างชัดเจนสวยมากๆครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถนั่งเคเบิลคาร์เนี่ยนะฮะลงมาตรงนี้เพื่อมาแบบสัมผัสกับวิวสัมผัสกับบรรยากาศได้แล้วค่อยลงกลับไปที่หมู่บ้านเราก็เป็นหนึ่งคนที่ทำแบบนั้นครับแต่ตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วเดี๋ยวไม่ทันลงไปหมู่บ้านครับไปกลับกันลงหมู่บ้านกันดีกว่า